สอนทำ Overflow DIY ใช้ได้จริงไม่ต้องเจาะตู้ สวัสดีครับผมเต้ Pet Camp ปราจีนบุรีสำหรับใครที่อยากสั่งปลาเข้าไปที่บ้านฟ้า ชอบตัวไหนก็ save รูป แล้วทักมาหลังไมค์ได้เลยครับ ก่อนจะไปขั้นตอนการทำผมจะพาให้ทุกคนเข้าใจพื้นฐานการทำงานของมันก่อน หลักๆ แล้วมันก็คือการลักน้ำนั่นแหละครับ พอเราทำการลักน้ำเชื่อมแหล่งน้ำสองแหล่งเข้าด้วยกัน น้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำจนกว่าระดับน้ำมันจะเท่ากันจากคลิปจะเห็นว่าน้ำสีเหลืองมีระดับที่สูงกว่าน้ำสีฟ้านะครับ น้ำสีเหลืองจะค่อยๆ ไหลผ่านการลักน้ำมายังน้ำสีฟ้าครับ keyword ของมันคือระดับน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องการแค่โถเล็กเพื่อให้การลักน้ำมันยังคงทำงานอยู่ สมมุติว่าโหลเป็นตู้ปลาแล้วกันนะครับ ส่วนข้างนอกเนี่ยเป็น overflow ที่เราจะใช้ พอเราทำให้ระดับน้ำข้างนอกต่ำกว่าในตู้นิดหนึ่งน้ำก็จะเริ่มไหลออกมาแล้วครับ เพื่อให้จำง่ายชื่อระบบล้นแล้วกันนะครับ ระบบ Overflow ที่เราใช้เนี่ยประกอบไปด้วย 2 ระบบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูระบบที่ 2 กันต่อเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะให้โหลเป็นตัวแทนของตู้ปลาของเรา ขวดที่เห็นเนี่ยจะเป็นขวดปิดสนิทนะครับ อากาศสามารถเข้าได้แค่ทางสายยางเท่านั้น แต่ตอนนี้ปลายสายของเรานะครับ มันจุ่มอยู่ในน้ำอากาศเข้าไม่ได้ มันเลยดันน้ำเข้ามาก่อนครับ แต่พอเมื่อไหร่ที่ปลายสายพ้นน้ำขึ้นมานะครับ อากาศเข้าได้ระบบมันก็จะหยุดทำงาน และนี่คือระบบที่ 2 ครับผมจะตั้งชื่อระบบที่ 2 นี้ว่าระบบดูดครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกัน แล้วจะเห็นภาพว่าที่ผมอธิบายไปทั้งหมดมันอยู่ตรงไหนของระบบครับ อันนี้คือ list ซื้อของนะครับ สามารถ cap ไว้แล้วเอาไปซื้อได้เลย ไอ้ท่อรถเนี่ยให้เราเอาค้อนทุบให้ท่อมันทะลุไปเลยนะครับ ใช้ท่อสี่หุนแบบบางนะครับ สอดเข้าไปในท่อ6หุนอีกที หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้ ลองวัดความยาวดูแล้วก็ตัดได้เลยครับ ทีนี้เราจะทำการบั้งท่อนะครับ บั้งแค่ครึ่งเดียวฝั่งเดียว หน้าตาก็จะประมาณนี้ให้เราเอาฝาปิดนะครับ ขนาดนิ้ว2หุนนะครับ ใช้สกรูยิงเลยนะครับ บางทีกาวมันเอาไม่อยู่ แล้วก็ประกอบส่วนที่เหลือให้เรียบร้อยตามในคลิปเลยครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา test ระบบกัน ไล่อากาศออกจากระบบให้เรียบร้อย มาดูผลลัพธ์กันครับ ถ้าน้ำมันไหลอย่างนี้ถือว่าระบบทำงานจำที่ผมอธิบายไว้ตอนแรกได้ไหม นี่แหละระบบล้น พอระดับน้ำข้างนอกอยู่ต่ำกว่า มันก็จะไหล แต่พอเท่ากันปุ๊บมันก็จะหยุด ตอนเซตก็พยายามเซตให้มันใกล้ๆระดับน้ำในตู้ ให้ต่ำกว่านิดนึงระบบจะได้ทำงานได้ พอระบบล้นผ่านแล้วเราก็มาทำระบบที่ 2 กันต่อครับ ระบบดูดเนี่ยเราจะทำให้ท่อทั้งท่อที่เห็นอยู่นะครับ เป็นเหมือนขวดน้ำที่ผมอธิบายไว้ในต้นคลิป มันจะไปครอบระบบล้นอีกทีครับ การเริ่มระบบนะครับ เราก็จะเติมน้ำเข้าไปก่อน ปิดวาล์วปิดฝาให้สนิทอย่าให้อากาศเข้า ปลายสายยางจุ่มน้ำไว้ก่อนครับ แล้วก็เปิดวาล์วได้เลย จะเห็นว่าน้ำถูกดูดเข้าไปในสายยางตรงนี้นะครับ เราจะเอาไว้เซตระดับน้ำเป็นตัวกันล้น ถ้าน้ำสูงจนท่วมรูสายยาง ระบบดูดจะถูกเปิดครับ และพอน้ำลดจนอากาศเข้าได้ ก็จะถูกปิดอัตโนมัติ ที่ต้องมีระบบดูดเข้ามาช่วยนะครับ เพราะระบบดูดเนี่ยดูดน้ำแรงกว่าระบบล้นมาก เราเลยต้องใช้สายยางเป็นตัวเปิดปิด มันจะได้ไม่ดูดน้ำจนหมดตู้ และไม่ปล่อยให้น้ำล้นจนเกินไปครับ หน้าตาข้างในตอนมันทำงานจะเป็นแบบนี้ พอน้ำถึงจุดที่เรากำหนด ระบบดูดจะเริ่มทำงาน พอน้ำลดมันก็จะเหลือแค่ระบบล้น ระบบดูดก็จะถูกปิดด้วยอากาศที่เข้าผ่านสายยาง ใครที่ดูแล้วยังงงอยู่นะครับ ไม่เข้าใจทำไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ใช้ตังค์แก้ปัญหาครับ ทักมาหลังบ้านเดี๋ยวผมทำให้